สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูการสร้างปก YouTube บน Canva นะครับ ทุกคนจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน Canva ครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วเปิดขึ้นมานะครับ วิธีการก็ เรา สามารถค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยการบอกปก YouTube ก็ได้นะครับ พิมพ์เข้าไปเลย เพื่อจะเอาแบบที่เขามีอยู่แล้วนะครับ มาสร้างจะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ อันนี้นะครับคือตัวอย่างปกที่ ระบบมีมาให้นะครับ เราชอบ อรูปแบบไหนก็เลือกรูปแบบนั้นนะครับ เช่น เราชอบรูปแบบนี้นะครับ เราคลิกเข้าไป นะ ก็จะมี รูปแบบพร้อมตัวหนังสือขึ้นมานะครับ ส่วนรูปด้านหลังเนี่ยถ้าเราไม่เอาเราก็ลบทิ้งได้นะครับเนี่ยพวกนี้โลโก้พวกนี้นะครับ เราก็กดที่รูปนั้นแล้วก็กดถังขยะครับ รูปนี้ไม่เอาก็กดถังขยะครับ ถ้าเราไม่เอากดถังขยะครับ เพราะว่าเราจะสร้างเองใช่ไหมครับ รูปนี้เราไม่เอาก็กดถังขยะหรือไว้ตัวหนังสือ จากนั้นนะครับเราก็ไป หาปุ่มข้างล่างครับที่เขียนว่าอัปโหลดด้านล่างนี่ครับ กดเข้าไปแล้วเราก็ไปเอารูปที่เราจะทำปก อย่างเช่นเราเตรียมปกไว้นะครับ เป็นปกแนวนอนนะครับ สิบหกคูณเก้าก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็สมมติผมจะเอารูปนี้เอาติ๊กเข้าไปรูปก็จะเข้ามานะครับ แต่ว่ามันไม่เต็มจอนะครับ เราก็ สามารถที่จะขยายนะครับ ให้มันเต็มพอดีได้นะครับ อันนี้คือรูปที่เราต้องการนะครับ จากนั้นตัวหนังสือ เราต้องการตั้งชื่อปกว่าอะไรก็พิมพ์ลงไปในที่นี้ผมอยากจะนะบอกว่าแนะนำ สมมติว่าผมจะเขียนว่าแนะนำ Easy Flow ตรงนั้นข้างล่างนะครับ ผมพิมพ์ว่าแนะนำเนาะ แล้วตัวหนังสือข้างล่างนะครับ ก็กดเข้าไปแล้วพิมพ์ ตรงนี้ก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะ select เลือก แล้วเราก็พิมพ์ตัวใหม่ได้เลยนะครับ เช่นผมจะบอกว่าแนะนำ Easy Flow นะครับ เสร็จแล้วก็ที่ด้านนอกครับ รูปแบบก็จะเป็นโค้งแบบต้นฉบับเลยนะ ข้างล่างตัวหนังสือข้างล่างเนี่ยครับ ถ้าเราไม่เอานะครับ เราก็สามารถที่จะ จิ้มตัวล่างนี้ลบทิ้งได้เลยนะครับ สมมติว่าเราทำแบบนี้เสร็จแล้วต้องการขยับนะ ก็สามารถขยับ ตัวหนังสือพวกนี้ลงมาข้างล่างได้นะครับ กดที่ตัวรูปมันแล้วก็กดเข้ามานะครับ กดที่ตัวนี้แล้วกดค้างแล้วลากลงมานะครับ มันก็จะลงมาตามตำแหน่งที่เราต้องการได้ เมื่อเราพอใจแล้วนะ เราก็กดปุ่มด้านบนนะครับ ที่มีลูกศรชี้ลงนะครับ ด้านบนนะครับ เพื่อทำการบันทึกเป็นรูปภาพนะครับ พอเรากดปุ๊บนะครับ ระบบก็จะทำการบันทึก ทันทีเลยนะครับ รูปภาพที่เรากดนั้นก็จะเข้าไปอยู่ที่แกลเลอรี่นะครับ ถ้าเราจะส่งให้คนใดคนหนึ่งเราก็สามารถเลือกส่งได้เลย เดี๋ยวเราไปดูที่แกลเลอรี่นะครับ ว่ารูปที่เราบันทึก มาไหมนะครับ นี่ครับอยู่ที่แกลเลอรี่ครับรูปนี้ ก็เป็นว่าการทำปกก็เรียบร้อยนะครับทำง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยพัฒนาต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำเสนอ ให้กับพวกเรานะครับ สวัสดีครับ